สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่ากับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์คำปังนะครับทาง RMUTP Live ครับเรื่องเล่ามีอยู่ว่าของเราครับนำตำนานความเชื่อต่างๆครับหรือว่าเรื่องหลอนๆนะฮะมาฝากทุกท่านกันเป็นประจำนะครับสัปดาห์ละสอง episode ด้วยกันสองตอนนะฮะ วันนี้ครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานเมืองหรือว่าเรื่องผีของญี่ปุ่นสุดสยองนะครับนำมาฝากทุกท่านกันสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะฮะสามารถที่จะติดตามรายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่าของเราได้ทาง RMUTP Live ครับที่ช่อง YouTube Channel ของเราครับยังไงก่อนที่จะไปติดตามรับฟังกันนั้นฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลครับจากเว็บไซต์ True ไอ ดี นะฮะที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับ สิบสาม ตำนานเมืองอ่าผีญี่ปุ่นสุดสยองเนี่ยมาฝากกันครับคุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังครับพูดถึงเรื่องของผีเนี่ยเรียกได้ว่าในโลกของเราเนี่ยก็ มีเต็มไปหมดนะฮะทุกประเทศแล้วก็แทบจะทุกภูมิภาคเลยก็ว่าได้นะครับมีความเชื่อเรื่องราวเร้นลับเหล่านี้นะแต่ว่าอาจจะแตกต่างกันไปตามพื้นที่ท้องถิ่นครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องราวของประเทศญี่ปุ่นแล้วเนี่ยนะฮะก็ถือว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานเกี่ยวกับผีผีสางๆเนี่ยนะฮะเยอะมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราก็เลยนำ สิบสาม เรื่องราวเล่าขานตำนานเมืองสยองขวัญครับที่เป็นที่โด่งดังในประเทศญี่ปุ่นนะฮะมาฝากทุกท่านกันนะครับเรื่องแรกครับเราไปดูเรื่องราวของตำนานผีฮานาโกะซังในห้องน้ำกันครับ เรียกได้ว่าเรื่องผีที่ติดอันดับเข้ามาตลอดแล้วก็คนไทยเองก็น่าจะรู้จักเหมือนกันนั่นก็คือผีฮานาโกะนะฮะซึ่งเป็นผีที่สิงสู่อยู่ตามห้องน้ำซึ่งเล่ากันว่าหากเคาะประตูห้องน้ำที่ชั้นสามครับเคาะสามครั้งแล้วถามว่าฮานาโกะซังอยู่ไหม หากมีเสียงตอบว่าให้ประตูก็จะเปิดออกมาแล้วก็มีเด็กผู้หญิงใส่กระโปรงสีแดงลากตัวเราไปครับ สถานที่ที่จะพบเจอได้จะต้องเป็นห้องน้ำเด็กผู้หญิงเวลาหลังเลิกเรียนนะครับ ซึ่งฮานาโกะนั้นเป็นเรื่องของผีที่อาจมีรายละเอียดที่แตกต่างกันในแต่ละโรงเรียนด้วยแล้วก็น่าจะเพื่ออัปเดตให้มีความกลัวนะเข้ากับ ตรงที่เหล่านั้นนั่นเองนะครับส่วนความเป็นมาของฮานาโกะนั้นเชื่อว่าเธอนั้นเป็นเด็กที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลกนะครับขณะที่มีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดเธอเนี่ยหนีหลบเข้าไปในห้องน้ำนะครับผลก็คือเปลวเพลิงจากระเบิดนั้นครอกเธอตายทั้งเป็นครับนั่นจึงทำให้ดวงวิญญาณของเธอนั้นต้องคอยเร่ร่อนไปมาในห้องน้ำนั่นเองนะครับโอ้โหพูดถึงเรื่องราวของห้องน้ำ ถ้าเจอผีในห้องน้ำเนี่ยก็น่ากลัวนะคุณผู้ฟังครับเอาไปดูเรื่องราวที่สองครับมีชื่อว่าฮิโตบาชิระครับตำนานเสาหลักเมืองของญี่ปุ่นนะฮะ ฮิโตบาชิระครับเป็นชื่อเรียกของพิธีบูชายัญที่ใช้มนุษย์ทั้งเป็นฝังไว้ ใต้หรือว่าใกล้อังคารใหญ่ๆตามเขื่อนตามสะพานนะฮะแล้วก็ปราสาทในยุคก่อนเพื่อเป็นคำอธิษฐานต่อเทพเจ้าให้การก่อสร้างสำเร็จลุล่วงนะครับและไม่ให้อังคารนั้นโดนทำลายจากธรรมชาติหรือว่าการโจมตีของศัตรูนั่นเอง โดยตำนานเสามนุษย์ที่ขึ้นชื่อที่สุดก็คือปราสาทมารุโอกะจังหวัดฟุกุอินะครับหนึ่งในปราสาทไม้ที่เก่าแก่และก็สวยงามที่สุดของญี่ปุ่นนะฮะ แต่ก่อนการก่อสร้างนั้นลำบากมากไม่ว่าจะเป็นการพยายามที่จะสร้างกี่ครั้งครับเสาหินเนี่ยก็จะถล่มลงมาตลอดเลย แล้วก็สุดท้ายครับแม่ไม้ที่มีนามว่าโอชิชึนะฮะโอซิสึนะฮะถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถูกนำตัวมาเป็นเครื่องสังเวยครับโดยมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือให้ลูกชายของเธอนั้นได้เข้ามาเป็นซามูไรรับใช้ในปราสาทนะครับ เธอนั้นถูกฝังทั้งเป็นใต้เสาหลักแล้วก็หลังจากนั้นการก่อสร้างปราสาทก็เป็นไปอย่างราบรื่นนั่นเองพูดถึงเรื่องราวของตำนานเกี่ยวกับ เสาหลักเมืองนะที่นำคนลงไปแล้วก็เอาเสาทับทั้งเป็นเนี่ยนะฮะบ้านเราก็เคยมีเรื่องราวเล่าขานตำนานเหล่านี้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าสุดท้ายครับก็ไม่มีการลงบันทึกไว้อย่างเป็นทางการนะฮะว่าไม่มีการลงทึกเป็นลายลักษณ์อักษรว่า มีพิธีกรรมเหล่านั้นจริงหรือเปล่านะเป็นการเล่ากันมาเป็นทอดๆนะครับนะก็ไม่รู้ว่ามันจริงไหมแต่ว่าถ้ามันจริงก็ โอ้น่ากลัวทีเดียวครับ ไปกันต่อที่เรื่องราวที่สามครับเป็นเรื่องราวของตำนานผีนับจานหรือว่าโอคิคุซังนะฮะที่ปราสาทฮิเมจินะฮะโอ้ดูจากลักษณะ ของชื่อเอ่อผีตนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเออน่ากลัวแปลกๆเหมือนกันนะฮะผีนับจาน คุณผู้ฟังครับหนึ่งในปราสาทที่สวยงามและก็โด่งดังที่สุดของญี่ปุ่นอีกหนึ่งแห่งก็คือปราสาทฮิเมจินะฮะ ที่แห่งนี้มีเรื่องเล่าขานตำนานอยู่นะครับเรื่องราวของการปรากฏตัวของวิญญาณผีสาวข้างบ่อน้ำแล้วก็ออกเสียงนับจานอย่างช้าๆกระทั่งนับถึงใบที่เก้าเธอก็จะเริ่มร้องไห้แล้วก็ส่งเสียงโหยหวนชวนขนหัวลุกนะครับ ตำนานนั้นเล่าว่าโอคิคุครับเป็นสาวใช้ของซามูไรนามว่าอาโอยาม่าเทนซัน เขานั้นตกหลุมรักเธอครับก็เลยวางแผนหลอกด้วยการนำชุดเครื่องจานราคาแพงจากดัตช์นะฮะมามอบให้ เป็นหน้าที่ของโอคิคุคอยดูแลนะครับ วันหนึ่งครับเขานำจานใบ ใบหนึ่งใบเนี่ยนะไปซ่อนแล้วก็สั่งสาวใช้ให้นำชามทั้งสิบใบมาให้เมื่อโอคิคุนั้นไม่สามารถหาได้ครบครับเธอจึงหวาดกลัวว่าจะถูกลงโทษ เทนซันจึงยื่นข้อเสนอจะยกโทษให้เธอหากยอมเป็นภรรยาน้อยของเขาเธอนั้นก็ไม่ยอมครับแล้วก็เลือกที่จะรักษาเกียรติของตนเองด้วยการกระโดดลงบ่อน้ำจนจบชีวิตของตนเองลงในที่สุดนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเรื่องราวการนับจานของเธอนั้นมีที่มานะครับ ไปกันที่เรื่องราวที่สี่ครับมีชื่อว่าเทเคเทเคตำนานผีครึ่งท่อนครับ เทเคเทเคครับเป็นการจำลองเสียงคลืดคลืดนะฮะคล้ายกับว่ามีสิ่งที่ถูกลากไปมาเพียงแต่สิ่งของที่ว่านั่นก็คือร่างกายครึ่งบนของมนุษย์นั่นเองนะครับ เทเคเทเคนั้นเกิดจากหญิงสาวคนหนึ่งถูกทำร้ายถูกข่มขืนด้วยเธอตัดสินใจที่จะกระโดดฆ่าตัวตายลงบนทางรถไฟ ร่างของเธอนั้นถูกรถไฟทับจนขาดครึ่งท่อนนะฮะแต่ด้วยความหนาวเย็นของอากาศในตอนนั้นทำให้เธอนั้นไม่ตายในทันทีและก็ต้องทรมานอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะขาดใจตายนะครับ และเธอก็กลายเป็นวิญญาณอาฆาตที่จะฆ่าทุกคนที่โชคร้ายที่ไปเจอกับเธอเข้าโดยจะตัดร่างของเหยื่อเป็นสองท่อน แล้วก็เอาท่อนร่างไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวของ เทเคเทเคนะก็คือเป็นเป็นการจำลองเสียงเกี่ยวกับการลากสิ่งของคือลาก ท่อนล่างของตัวเองไปนั่นเองนะฮะบ้านเราก็เคยมีเรื่องราวเกี่ยวกับ ผีชุดดำนะฮะเนาะนะใครเคยได้ยินนะก็คือ เสียชีวิตด้วยการถูกรถไฟทับนะบ้างก็บอกว่า เธอนั้นเดินหิ้วร่างของตัวเองหิ้วขาหิ้วแขนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คล้ายๆกันเหมือนกันเนาะ ไปหนึ่งเรื่องครับมีชื่อว่าโอคิคุนะฮะตุ๊กตาผีผมเนี่ย เรียกได้ว่าใครชอบตุ๊กตาเด็กผู้หญิงน่ารักผมยาวสลวยนั้นคงก็ต้องชอบโอคิคุแน่ๆนะฮะ ตุ๊กตาตัวนี้ครับอยู่ที่วัดมันเนนครับที่หมู่บ้านคุริซาวะจังหวัดฮอกไกโดนะครับแต่ว่าแต่เดิมนั้นเจ้าของตุ๊กตานั้นชื่อว่าโอคิคุนะฮะซึ่งเธอก็รักตุ๊กตาตัวนี้มากเลยพอเธอล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตลงไป ด้วยวัยเพียงน้อยนิดนะฮะพ่อแม่ของเธอนั้นนำตุ๊กตาตัวนี้ไปไว้กับป้ายวิญญาณของเธอเพื่อให้เธอเอาไปเป็นของเล่นนั่นเองเป็นเพื่อนเล่นให้เธอนะครับแต่ว่าสิ่งที่ประหลาดก็คือตุ๊กตากลับมีผมยาวออกมาเรื่อยๆซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่มีการพิสูจน์ต่อด้วยว่ายาวขึ้นมาได้เพราะอะไรนั่นเองนะฮะ ต่อไปครับเป็นตำนานผีสาวปากฉีกนะฮะโอ้โห น่ากลัว ผีสาวปากฉีกนี่เองก็เป็นอีกหนึ่งตำนานยอดฮิตของญี่ปุ่นครับคุณผู้ฟังครับช่วงที่เรื่องนี้ดังๆเนี่ยก็ถึงทำให้เด็กๆนั้นไม่กล้าจะออกจากบ้านคนเดียวกันไปพักใหญ่เลยนะครับเรื่องเล่าของผีตนนี้ค่อนข้างจะสับสนแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบมากแต่ก็จะขอยกเอาอันที่คนรู้จักกันมากที่สุดมาเล่าแล้วกัน หญิงสาวคนหนึ่งครับที่ว่ากันว่าสวยมากๆเลยเธอนั้นถูกสามีของตนเองใช้ดาบตัดปากไปจนถึงใบหูเลยเพราะคิดว่าเธอนั้นไปมีชู้กับชายอื่นครับ คำพูดสุดท้ายที่เธอได้ยินคือคำพูดของสามีที่เธอต่อว่าเธอว่า ตอนนี้ใครจะคิดว่าเธอสวยบ้างล่ะด้วยความแค้นของเธอนะครับจึงทำให้เธอไม่สามารถที่จะไปเกิดใหม่ได้แล้วก็กลายเป็นวิญญาณที่อาฆาตมากๆในที่สุดครับ เธอนั้นจะปรากฏกายครับด้วยการสวมผ้าปิดปากไว้ใครที่เดินผ่านไปแล้วก็เข้าไปทักเธอเธอก็จะถามว่าฉันเนี่ยสวยไหมหากตอบกลับไปว่าสวยครับ เธอก็จะฉีกผ้าถอดปากออกมานะแล้วก็ถามอีกครั้งว่าแล้วแบบนี้ล่ะนะ ก็คือปากได้ฉีกออกมาเลยนะฮะถ้าเหยื่อตกใจพยายามจะวิ่งหนีครับเธอก็จะวิ่งไล่แล้วก็ตัดให้ปากฉีกเหมือนเธอนั่นเอง หากตอบว่าไม่สวยเธอก็จะวิ่งไล่เหมือนกันแล้วก็เล่นงานนะครับแต่หากตอบว่าก็ดูปกติดีก็สวยดีสาวปากฉีกก็จะพอใจแล้วก็จากไปแต่โดยดีนะครับนี่ก็เป็น วิธีในการรับมือนะก็เออแปลกๆดีเหมือนกันนะ ไปดูกันที่อุโมงค์ผีสิงคิโยทากิกันบ้างครับคุณผู้ฟังครับหนึ่งในสถานที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องของความหลอนที่สุดแห่งหนึ่งเลยของญี่ปุ่นนะฮะสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะฮะบนพื้นที่ที่เป็นทั้งสนามรบแล้วก็ลานประหารด้วยแค่นี้ก็สยองพออยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเรื่องราวที่ทำให้อุโมงค์นี้โด่งดังขึ้นมาก็คือ เรื่องราวของหญิงสาวครับที่มาฆ่าตัวตายอยู่ใกล้ๆนี้ หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนพบเห็นวิญญาณผู้หญิงคนนี้มาเรื่อยๆนะฮะบ้างก็ได้ยินเสียงร้องไห้บ้างก็ได้ยิน เสียงร้องขอความช่วยเหลือนะแล้วก็เห็นเงาในกระจกหลังรถก็มีนะครับ มีหลากหลายเรื่องครับก็เลยเกิดเป็นตำนาน เมืองนี้ขึ้นมาครับว่า ถ้าสัญญาณไฟเขียวหน้าอุโมงค์สว่างขึ้นครับอย่าเพิ่งรีบขับผ่าน ปล่อยให้ผ่านไปอีกหนึ่งไฟแดงก่อนแล้วค่อยขับนะฮะเมื่อเกิดไฟเขียวอีกครั้งหนึ่งเชื่อกันว่าไฟเขียวแรกนั้นเป็นการเชื้อเชิญดวงวิญญาณภายในอุโมงค์ให้มาหลอกเรานั่นเองนะฮะถ้าเป็นบ้านเราก็คง โดนบีบแตรไล่ <laughs> แต่นี่เป็นเรื่องราวของญี่ปุ่นเขานะ อ่ะไปกันต่อเลยครับสถานที่ที่แปดนะฮะโทมิโนะบทกวีแห่งความตายนะฮะ โทมิโนะเนี่ยเป็นตำนานเมืองเก่าแก่ของญี่ปุ่นนะฮะเล่ากันว่า อ่ามันเป็นบทกวีที่หากอ่านออกเสียงแล้วก็ท่องออกมาดังๆก็จะเกิดการล้มป่วยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วก็อย่างร้ายแรงที่สุดก็อาจจะเสียชีวิตไปเลยก็ได้ครับ บทกวีแห่งความตายนะฮะเล่าเรื่องของโทมิโนะที่ตายด้วยความโดดเดี่ยวแล้วก็ทุกข์ทรมานจนตกนรกครับ ใครลองฟังเข้าไปได้ทีนี้ก็ ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเราจะไม่เป็นอะไรแค่ฟังเฉยๆไม่ได้ออกเสียงเพียงแต่ว่ามันน่าขนหัวลุกนั่นเองนะฮะ ก็คืออย่าไปออกเสียงก็ฟังได้นะแต่ใครจะไปฟังนะฮะผมก็ไม่ฟังแล้วคนหนึ่งนะ ต่อไปครับคาชิมะเรโกะนะฮะคาชิมะเรโกะเนี่ยเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับการผสมตำนานของสองเมืองเข้าด้วยกันอีกทีนะฮะนั่นก็คือเรื่องเทเคเทเคกับเรื่องฮานาโกะซังนะฮะเพราะว่าเธอถูกทำร้ายให้ทิ้งตายท่ามกลางความหนาวเหน็บแล้วก็ถูกรถไฟทับจนร่างขาดครึ่งนะฮะแต่ว่าแทนที่จะเร่ร่อนอยู่ใกล้ทางรถไฟครับเธอกลับไปสิงอยู่ตามห้องน้ำสาธารณะแทนนะฮะเธอนั้นจะถามคุณแล้วก็ถ้าคุณตอบไม่ถูกเธอจะตัดร่างของคุณเป็นสองส่วนคำถามมีอยู่สามข้อนะฮะ เธอจะถามว่าขาของฉันอยู่ที่ไหนคำตอบคือบนรางรถไฟเมชินนะฮะ เธอจะถามต่อว่าไปได้ยินมาจากไหนให้ตอบว่าคาชิมะเรโกะบอกมา บางครั้งครับคำถามอาจจะเปลี่ยนไปในแต่ละพื้นที่เช่นมีเรื่องเล่าว่าเธอจะถามคุณว่ารู้ชื่อฉันไหม ในกรณีนี้ห้ามพูดชื่อเธอเด็ดขาดนะฮะแต่ให้ตอบไปว่าปีศาจหน้ากากแห่งความตาย อ่าคุณก็อาจจะรอดก็ได้นะ ต่อไปครับสถานที่ที่สิบคือป่าฆ่าตัวตายอาโกกิงะฮาระนะอาโกกิงะฮาระนะ อันนี้ก็เป็นป่าที่น่ากลัวมากแห่งหนึ่งนะฮะอยู่บริเวณใกล้กับเชิงเขาฟูจิทางตะวันตกเฉียงเหนือนะฮะซึ่งนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยพบผู้เสียชีวิตในป่านี้มากกว่าห้าร้อยคนนะฮะ เฉลี่ยแล้วก็มีผู้มาฆ่าตัวตายในป่านี้ปีละประมาณเกือบสามสิบรายด้วยกัน สาเหตุที่ผู้คนนิยมมาฆ่าตัวตายที่นี่นะฮะ เป็นเพราะว่าสามารถปลิดชีวิตตนเองได้โดยเงียบสงบครับไม่มีใครที่จะมาขัดขวางได้แล้วก็ไม่เดือดร้อนใครอีกด้วยนะฮะ ปัจจุบันครับรัฐบาลท้องถิ่นนั้นพยายามที่จะลดจำนวนคนที่เข้ามาฆ่าตัวตายในป่านะครับทั้งการจัดหาอาสาสมัครคอยดูแลทั่วทั้งป่า ทั้งปักป้ายเชิญชวนให้ฉุกใจคิดครับ พร้อมกับมีฮอตไลน์สายด่วนให้คำปรึกษาก็ช่วยลดจำนวนได้บ้างครับแต่ก็ยังมีคนที่ลักลอบเข้าไปจนได้ คนที่เคยเข้าไปครับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบรรยากาศในป่านั้นมันช่างชวนหลอนแล้วก็หดหู่มาก จนคนที่คิดสั้นอยู่แล้วนั้นยิ่งตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเลยครับ นอกจากป่าฆ่าตัวตายแล้วก็ยังมีสะพานฆ่าตัวตาย อ่างายางิยาม่านะอย่างงี้งาม่านะ ญี่ปุ่นเนี่ยออกเสียงยากเหมือนกันนะ สะพานยางิงาม่านะครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่เชื่อมระหว่างเมืองไทฮาคุแล้วก็เขตอาโบบะนะฮะที่เซนไดจังหวัดมิยากินะฮะสะพานเนี่ยก่อกำแพงสูงสองเมตรนะซ้อนกันสองชั้นนะ สูงมากนะแต่ว่าก็ไม่อาจที่จะต้านทานผู้ที่จะมากระโดดฆ่าตัวตายได้นะครับคือคนไปกระโดดฆ่าตัวตายที่นี่มาหลายคนแล้วครับแล้วก็กลายเป็นสะพานที่หลอนไปแล้ว ต่อไปครับผีเสื้อคลุมแดงอากะมันโตะนะฮะ ก็ต้องบอกว่า เรื่องราวเป็นเรื่องราวค่อนข้างจะปวดหัวเรื่องการเข้าห้องน้ำเหมือนกัน <laughs> คือไม่ใช่แค่ มีผีแค่ อย่างเดียวอะในห้องน้ำของญี่ปุ่นก็มีหลายผีมากนะฮะตำนานเมืองนี้เป็นผีหลอกในห้องน้ำอีกแล้วฮะ โดยเป็นได้ทั้งห้องน้ำสาธารณะแล้วก็ห้องน้ำโรงเรียนเลยทีเดียวนะฮะ จะมีเสียงลึกลับ ถามเราว่าต้องการกระดาษสีแดงหรือสีฟ้านะหากคุณตอบว่ากระดาษสีแดงนะคุณก็จะถูกหั่นออกจากกัน จนเสื้อผ้าของคุณย้อมเป็นสีแดง แต่ถ้าเลือกสีฟ้าคุณก็จะถูกรัดคอจนผิวหนังของคุณเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะ ดังนั้นทางรอดก็คือตอบไม่เอาทั้งสองอย่างนั่นเองนะแต่ส่วนมากคนมักจะตอบกระดาษสีใดสีหนึ่งนี่จะเป็นคำถามกระทันหันครับทำให้หลายคนตอบอย่างไม่รู้ตัว ตัวที่มาของเสียงนั้นกล่าวว่าเป็นมนุษย์ที่อยู่ในเสื้อคลุมสีแดงนะฮะซึ่งก็ไม่ปรากฏแน่ชัดว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะเพราะว่าสวมหน้ากากมิดชิดแต่ว่าตำนานที่เชื่อกันคือเป็นผู้หญิงสาวสวยที่กลายเป็นวิญญาณหลอนเนี่ย อ่ะสุดท้ายแล้วครับเรื่องราวของฮิโตริคาคุเรนโบะครับตำนานเล่นซ่อนหาคนเดียวนะฮะเรียกได้ว่าเรื่องราวของการเล่นซ่อนหาเนี่ยก็ว่ากันว่า บ้านเราเนี่ยก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับความหลอนเกี่ยวกับการเล่นซ่อนแอบซ่อนหาเนี่ยมาเยอะแล้วนะที่ญี่ปุ่นก็มีนะ ก็ เรื่องราวของการเล่นซ่อนหาคนเดียวนะเป็นตำนานเมืองที่ค่อนข้างจะอันตรายแล้วเพราะว่าต้องเดิมพันมันคือเกมชีวิตนั่นเองนะครับก็มีอุปกรณ์การเล่นด้วยนะฮะว่ากันว่า เล่นเรื่องนี้นะฮะเล่นการซ่อนหาเนี่ยนะฮะต้องเล่นให้ผ่านนะฮะ แล้วจะไปเล่นทำไมเนี่ย เออนะก็เป็นเรื่องราวความเชื่อนะฮะของ ประเทศญี่ปุ่นแล้วกันนะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องสางนะแต่ผมว่าถ้าเปรียบเทียบความความหลอนนะนะอาจจะ เป็นรองประเทศไทยของเราหน่อยนึงนะผมว่าประเทศไทยของเราเนี่ย number one และเรื่องผีๆหลอนๆเนี่ยนะอ่ะก็เป็นเรื่องราวฟังกันเพลินๆแล้วกันนะฮะก็บางทีอาจจะ เอ่อเราฟังเหตุและผลอาจจะจับต้นจนปลายไม่ถูกอันนี้ก็เอาไว้ ฟังเพื่อความบันเทิงดีกว่านะผมว่านะนะก็สามารถที่จะติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้นะกับรายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่านะครับซึ่งผมก็จะพยายามนำมาฝากทุกท่านกันนะสำหรับ อี พี นี้เวลาหมดแล้วนะครับยังไงต้องขอบคุณสำหรับการติดตามนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าแล้วกันวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ